มาครับ สวัสดีครับ มากับ Willis Tactical กับ Willis Tuber อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นแกะกล่อง Unboxing เหมือนเดิมครับ รอบนี้ก็จะเป็นมีดอีกแล้วครับผม เป็นยี่ห้อ Buck นะครับ บี ยู ซี เค Buck ไหนนะครับ มาดูรอบกล่องนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองครับโดยโดยมากนะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อแท้ก็น่าจะแพงอยู่นะครับ ก็จะเป็น Buck หนึ่งเก้าศูนย์สอง อันนี้เหมือนเดิมครับ สินค้าจากประเทศจีนจากทาง พวกร้านค้าออนไลน์นะครับ Shopee Lazada มีขายนะครับผม ก็จะเป็นมีดพับขนาดเล็กนะครับผม นี่เลย วัสดุน่าจะเป็นเหล็กเหมือนเดิม เพราะว่าประเทศจีน ส่วนประกับตรงนี้นะครับเป็นไม้เคลือบสีนะครับ ไม้ผมไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรแต่ไม้ค่อนข้างมีลาย แล้วก็จะมีเป็นโลโก้บัคกวางนี่นะครับ ปั๊มอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็น option สำหรับเปิดขวดนะครับ เนี่ยเปิดขวดได้ มีรูไว้สำหรับทำเป็นพวงกุญแจครับผม เราเปิดดูกันเลย รุ่นนี้ไม่มีระบบล็อกใบนะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนจะมีเป็นเขี้ยวให้มา เวลาเปิดสุดแล้วมันจะกระด้างนิดนึงครับ ก็จะเป็น บี ยู ซี เค นี่เป็นคล้ายๆสกรีนนะครับ BUCK X สี่สิบสี่ นะครับผม ด้ามไม้นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ ส่วนเว้าส่วนโค้งนี่ก็จะจับนี่นะครับ ดูนิ้วประมาณนี้ เข้าเข้านิ้วอยู่นะครับ พอสมควร เดี๋ยวเรามาวัดความยาวกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นความยาวสำหรับ ไม่ใช่สำหรับอีกความยาวตอนพับมีดเก็บนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณแปดเซนครึ่งนะครับผม เราปิดเลขหนึ่งนะครับนี่นะครับ เข้าใจง่ายครับแปดเซนครึ่งนะครับ เรามาดูตอนที่กางมีดแล้ว นี่นะครับ ผมจะวางไว้ที่ปลายมันอยู่ที่ตรงแถวแถวสิบนะครับผม นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณรวมแล้วก็จะสิบสี่เซนนะครับ หรือว่าอย่างนี้ให้ดูทีว่ามันสิบสี่เซนไหมเนี่ยประมาณสิบสี่เซนนะครับผม ความกว้าง เอาอย่างนี้นะครับอ้วนสุดขยับหน่อยสามเซนครึ่งนะครับผม ความยาวใบมีดอยู่ที่ประมาณหกเซนไม่ถึงดีนะครับ ประมาณหกเซนนะครับห้าเซนครึ่งเนาะแล้วก็ส่วนที่เป็นด้ามนะครับ อยู่ที่ประมาณเก้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับมีดพับผมไม่ได้เอามาให้ใช้ทำร้ายร่างกายใครนะครับผม ซื้อมาเห็นว่ามันสวยดีแล้วก็ใช้ ในงานแกะพัสดุแกะกล่องอะไรพวกนี้ครับตัดกระดาษอะไรผมไม่ได้คาดหวังกับความคมของใบมีด พวกนี้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นของไม่แท้นะครับ สะสมเพื่อความสวยงามครับของแท้ก็ณตอนนี้หรือว่ากำลังซื้ออาจจะไม่ถึงนะครับถ้ามีกำลังซื้อซื้อแท้ก็ดีกว่านะครับ วันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม กับการแกะกล่อง unboxing นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง วี ทูเบอร์ กับ วี tactical ด้วยนะครับ กับ มีดพับ แมป วันนี้มีมีดพับ บักนะครับ ไปก่อนนะครับ